ว่าที่นี่วันนี้เรายังมี
ฮะ
gadget ไอ ที ที่สะเทินน้ำสะเทินบก
โอ้โห
ต้องมาทดสอบกันที่นี่เลย
ยังมีอีกหลายตัว
อ่า
ถูกต้องครับผมและวันนี้ครับเราจะนำเสนอตัวนี้ครับ
ครับผม
พัชชาผิดด้าน โอ้โห
มันคืออะไรครับ
นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า Liquid Image ครับผม
นี่รุ่น
อ่า
โอ พี เอส สามสามศูนย์ นะฮะตัวนี้เป็นแว่นดำน้ำครับ
ฮะ
โอ้
เป็นแว่นดำน้ำโดยเฉพาะซึ่งมีกล้องติดไปด้วยแล้วสามารถบันทึกภาพในขณะที่เราอยู่ในน้ำได้
ทุกทีเวลาเราจะถ่ายภาพใต้น้ำเราจะต้องซื้อกล้องซื้อ
อ่า
ฮะ
housing แล้วเวลาไปถ่ายเราจะไม่ค่อยเห็นภาพ
โอ้โ
แล้วการเคลื่อนที่
ใช่
ห
ก็ยาก
ใช่
จะถ่ายใต้น้ำนี่ต้องถึงกับซื้อบ้านเลยเหรออาจารย์สุประเดช
เอ่อ housing เป็นกรอบกันน้ำครับ
อ๋อเหรอ
นะฮะตัวนี้คือ
อ่า
Liquid Image โอ พี เอส สามสามศูนย์ นะฮะมาดูตัวจริงกันเลยแกะออกมา
ว้าว
นี่
เป็นแบบนี้
กล่องสวยมากครับอลังการสุดๆนี่
ปามปามปามมีคู่มือโอ้โหเป็นหนังสืออับมันอย่างดีนะฮะ
ไม่ไม่เห็นมานานแล้วนะ
อ่ะ
สุดยอด
ยังให้คู่มืออยู่นะฮะสำหรับแบรนด์นี้
ตัวแว่นเป็นแบบนี้ครับนี่นี่ครับนี่โอ้โห
ครับผม นี่
เห็นแกะออกมาทีแรกนะฮะสิ่งแรกที่ผมรู้สึกคือมันไม่เหมือนแว่นดำน้ำเลยครับมันเหมือนแว่นสกีครับ
เออเท่
เออ
อ่า
ดูดีฮะ
มันเท่กว่านะ
มันดูเล็กแล้วก็ไม่ไม่ใหญ่เทอะทะนะฮะนี่นะฮะตัวเครื่องเขาจะอยู่ตรงด้านข้างนี้นะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะนี่ฮะนี่ครับนี่กล้องนะครับ
นี่ นี่
อ่ะ
เลนส์กล้องนี่จะอยู่ข้างๆตาเราเลยนั่นหมายความว่าอะไรมันเป็นภาพแทนสายตาเรา
เราหันไปทางไหน
นี่
เราไม่ต้องไปกังวลว่ามุมภาพที่เราถ่ายนะมันจะได้หรือไม่
อ่ะ
อืม
เพราะมันเป็นภาพมุมกว้างแล้วมันก็ตามสายตาเราเลยเราหันไปทางไหนมันก็ไปทางนั้น
อืม อ่
เออ
เห็นในสิ่งที่เราเห็น
า อ่า
เหมือนเชื่อในสิ่งที่เชื่อ
เห็นในสิ่งที่เห็นเอ
และ
เขาเรียกว่าเชื่อในสิ่งที่เฮ็ด
อ
เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อเออ
และสิ่งที่เชื่อ โอ้ยหนังเก่าแล้วเลยจำคอนเซ็ปต์ไม่ได้
นี่ แต่อยากจะบอกว่าเวลาจะถือไปไหนนะฮะคุณอ่าไม่ต้องถือกล่องไปทุกครั้ง
ฮะ ครับ ฮะ
เขาให้ซองมาครับนี่เป็นซองที่ดูดีมาก
โอ้
ดูดีมากๆใส่เข้าไปนะฮะ
คือผลิตภัณฑ์ Liquid Image เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นญาติกับแว่นโอ๊กเล่ฮะ
เอ
เหรอ
โอ๊กลี่หรือโอ๊กเล่นะฮะ
อ โอ๊กลี่ครับ
ไม่ได้เรียกนานแล้วฮะจำไม่ได้เหมือนกัน
เออ
ทีนี้พอมันมาอยู่ในสภาพที่เท่ขนาดนี้เนี่ยแอล
<laughs> ฮะ
ไอ ซี เนี่ยนะครับ
ครับ
อ่ะ
คุณก็เป็นเหมือนอุปกรณ์ที่เรียกว่าเอาไป extreme อ่ะ
ฮะ
กีฬาที่มันเป็นกีฬาผาดโผนอะไรต่างๆ ก็อย่าลืมติดมันไปด้วยแล้วกัน
นี่
ใช่
อ่า
คือเราตอนนี้เราแรกเราตอนแรกเราคิดว่าแว่นตัวนี้จะเอาไว้ถ่ายในน้ำอย่างเดียว
ครับ
เออ
จริงๆแล้วมันเอาไว้ใช้กับกิจกรรมอื่นๆก็ได้อย่าง
ฮะ
ใช่
วันนี้เรามาที่สวนสยามเราไปเล่นตัว Giant Drop
ฮะ
อ่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เครื่องเล่นเนี่ยเขาบอกว่าการที่เราจะถือกล้องเข้าไปถ่ายเนี่ยบันทึกภาพเนี่ย
ไม่ยอม
มันเป็นอันตรายครับ
ฮะ
เออ
อ่า
เดี๋ยว
จริง
มันเป็นกฎของเขา
คือมันเป็นเครื่องเล่นที่มันเหวี่ยงลงมา
อ่
อ่ะ
และเกิดมันตกลงมาโดนหัวคนอื่นแตกทำยังไง
า ใช่แล้ว
ปรากฏเขายอมไหมกล้องนี้
เราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรครับพี่ผมมีกล้องตัวนี้ครับ
ปึ๊บ
เฮ้ยชึบ
เขาบอกอย่างนี้เข้าได้
อ่าเขาหันมาเช็คนิดนึงกึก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 แล้ว
เออ
อ่าแน่นหนาแน่นหนา
เขาก็ จึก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 โอเค
เออ
อ้าวผ่านได้
โอเคเราก็ใช้กล้องตัวนี้บันทึกได้โดยที่ไม่ต้องอยู่ในน้ำ
นี่คือ Giant Drop นะฮะ
อ่า
เครื่องเล่นที่
คือการจะทดสอบการเต้นอัตราอัตราอัตราการเต้นหัวใจเนี่ยมีวิธีต้องมากมายทำไมต้องมาทำอะไรเสียวไส้
น่าจะ
ตอนนี้มีกล้องมุมหนึ่งอยู่ที่ผมนะฮะนี่ตรงนี้
อย่างนี้ด้วยครับ
อ่า
นะฮะจาก Liquid Image นะฮะจะเห็นภาพแทนสายตาผมเลย
อ่า
เดี๋ยวผมจะพยายามมองลงมาข้างล่าง
แต่สายตาพี่ค่อนข้างจะ
ให้มันเสียวกว่าเดิม
ตายาวไม่ใช่เหรอฮะ
สายตายาวดีครับ <laughs> ได้เห็นกว้างไกล
ครับผม ขอบคุณครับ
นี่นะเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบความปลอดภัยนะครับ
อ่า
แล้วกดปุ่มสีเขียวครับ เป็นการปลดล็อกเก้าอี้ชุดนี้ให้ออกจากเสานะฮะ
ฮะ
ซึ่งจะทำให้ปลอดภัยกว่าเดิม ไปแล้
เอาแล้วขึ้นแล้วฮะ
ว
ตอนนี้อุณหภูมิ อุณหภูมิไม่นี่แล้วนะฮะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเวโลกราฟสั่นครับเวโลกราฟสั่น
อ่า
วัดอัตราการเต้นหัวใจไม่ได้ครับ สูงมากสูงมากสูงมากครับคุณผู้ชมดูวิวข้างๆครับ
สูงมากครับ
ดูวิวข้างๆครับโอ้โหเห็นทั้งกรุงเทพเลยครับ
โอ้ยนี่จะแล้วเราขึ้นเร็วด้วยนะ ของเขาขึ้นช้านะ
ใช่ ดูกันด้วย
เป็นไงเท่าไหร่เท่าไหร่
มันสั่น วัดอัตราการเต้นไม่ได้ เดี๋ยวเราจะไปเล่น Vertex กันครับ เป็นอุปกรณ์ที่ทำลายแรงโน้มถ่วงของโลกนี้ Record
อ่ะเจ๊ไปเลนนู้นอ่า
Record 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 พร้อมครับ
ที่นี่ Vertex นะครับ เครื่องเล่นที่เรียกได้ว่าอลังการที่สุดของสวนสยามสยามพาร์คซิตี้แห่งนี้เลยทีเดียว เพราะว่าระยะเวลาเมื่อสักครู่นี้ Giant Drop นี่สัก สี่ วินาทีเอง หัวใจยังไม่ทันจะรู้เลยครับว่ามันตื่นเต้นครับ แต่การตื่นเต้นที่เกิดขึ้นณที่นี่นะฮะ Vertex จะมีความยาวในการเล่นประมาณ หนึ่ง นาทีครับอ่า
เพื่อเราจะบันทึกภาพให้คุณผู้ชมเห็นนะฮะว่า แทนสายตาว่าเวลาอยู่บนนั้นแล้วรู้สึกยังไงนี่ตอนนี้ผมกำลังบันทึกภาพอยู่นะฮะนี่ มองเห็นพี่ราเชนผู้กำกับเราด้วยนะครับ พร้อมครับ ไปแล้วครับ เราอยู่แถวหน้าสุดเลยเพื่ออรรถรสของภาพนะฮะ
เรายอมเสียวสุดเพื่อคุณผู้ชมนะครับ
ใช่แล้ว ไปแล้ว เตรียมพร้อมครับ โอ้โห เริ่มแล้ว
เจ๊จะร้องอะไร เป็นภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต เฮ้ยไม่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 ลนไม่ลน ไม่ลน
ถูกพื้นไหม
ไม่ถูกไม่ถูก ใช่
เออ spin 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 แบบโอ้ย
สุดยอดครับ
ครับผม
อ่าเห็นไหมมันมีประโยชน์เยอะนะครับ
ภาพเป็นยังไง
อ่า
อ่าในส่วนของการบันทึกวิดีโอนะฮะถ้าเป็น Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยจะสามารถบันทึกได้ที่ สามสิบ เฟรมต่อวินาที
อ๋อก็มาตรฐาน
อ่า
อ่านะฮะมุมมองเนี่ยจะได้
อ่า
หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาคือ
อืม
อ่า
มุมกว้างพอสมควรนะฮะถ้าเป็น
อ่า
เจ็ดสองศูนย์ พี ลดความละเอียดลงมาครึ่งหนึ่ง
อืม
จะบันทึกได้ที่ หกสิบ เฟรมต่อวินาทีนั่นหมายถึงว่าคุณจะเอาไปทำ slow motion ก็ทำได้
อ่าทำสโลว์สองเท่า
โอ
อ่าแล้วมุมม้องก็จะกว้างขึ้นด้วยเป็น
ได้
หนึ่งร้อยสามสิบห้าองศา
นี่
เอ
ครับ
โอ้โห
อ่า
อแจ๋วดี
วิธีใช้ง่าย
ฮะ
พอเห็นเป็นแว่นอย่างนี้ฮะเวลาเปิดเครื่องเราก็กดปุ่มนี้ครับ กดค้างไว้มันจะสั่นๆแล้วมีสีฟ้าขึ้นเห็นไหมเห็นไหมอ่า
อ่าเห็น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 
นี่มีสีฟ้าขึ้นแล้วปุ่มมีสองปุ่มนะฮะปุ่มเล็กกับปุ่มใหญ่
เออ
ฮะ
อ่ะ
ปุ่มเล็กเอาไว้ถ่ายภาพครับ
ฮะ
กดเพื่อถ่ายภาพนิ่งแชะนี่ จะเห็นมันจะมีสั่นมันมีระบบสั่นเตือนด้วยนะว่าถ่ายภาพแล้ว
อ่ะ
อ่า
เอ อ
อ่าทีนี้เวลาถ่ายวิดีโอก็กดปุ่มใหญ่ครับกดหนึ่งทีมันก็จะสั่นตืดแล้ว
อ่า มีระบบสั่นไหม
มีครับ
อึ้ง
โอ้โห
โอ้โห
หัวสั่นหัวคอเอ้นี่ผมอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
อันนี้ ออกแนวจำสั่นเลยทีเดียว
แต่พอมันสั่นเตือนเราเสร็จปุ๊บเนี่ยไฟกระพริบด้วย
อ่ะ
ทำให้เรารู้ว่าตอนนี้กำลังบันทึกวิดีโออยู่เอาไปเล่น
อ่า
Super Spiral นะเมื่อวานนี้นะกับ
อ่า
ใช่
Sony Xperia แซด สาม
อ่ะ
อ่า
ใส่ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยแทนสายตาผมไหลลงมาตื้อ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 โอ้โหได้บรรยากาศมากๆ
มันเลย <laughs> และตอนนี้พวกเราก็ยืนอยู่หน้า Super Spiral เป็นไฮไลท์ความสนุกของสวนน้ำที่นี่เลยครับสวนสยามครับ
Super Spiral ครับผม
โอ้โห
ฮะ
ตั้งแต่เด็กจนโต
ฮะ
เห็นในตัวนี้ก็ยังกลัวอยู่ดีนะฮะ
นั่นน่ะสิ
พี่หลามจะเอาอะไรขึ้นไปทดสอบกัน
ของผมนี่เป็น Liquid Image OPS สามสามศูนย์นะฮะ เป็นแว่นดำน้ำที่มีกล้องอยู่ในตัวสามารถบันทึกภาพได้เหมือนสายตาเราเห็นอย่างนั้นเลย
นี่
นี่
นี่ ส่วนผมนี่จะใช้ Garmin Virb นะครับ
ครับ
กล้องสะเทินน้ำสะเทินบก ซึ่งเคยติดไว้หน้ารถจักรยาน เดี๋ยวจะลองมาดู
อ่า
ครับ
ว่าลงมาแล้วเป็นยังไง แล้วก็ไม่ลืมที่จะใส่
นี่
Velograph smart watch ฝีมือคนไทยนะครับ เพราะว่ามีคุณสมบัติกันน้ำเหมือนกัน
นี่
เดี๋ยวจะลองดูซิว่าการเต้นของหัวใจเนี่ย
ใช่แล้ว
จะเต้นได้ระทึกมากกว่าที่จะไปเล่น Vertex หรือไม่
ฮ่าฮ่า
นี่
ส่วนอาจารย์สุประเดชจะถือสิ่งที่ไม่น่าจะขึ้นไปลงมาได้เลยทีเดียว
ฮะ
เออ นั่นก็คือสมาร์ทโฟนครับผม
บ้าแล้ว
เฮ้ย
จะไปเอาโทรศัพท์มือถือลงมาทำไม
เดี๋ยวก็พังเลย
ป้ายเขาบอกว่าห้ามเอาขึ้นก็จริงนะ
ฮะ
อ่า
แต่นี่คือ Sony Xperia แซด สาม นะครับผม ที่เขาว่ากันว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่กันน้ำนะฮะ
โอ
ก็อยากจะไปทดสอบกันหน่อย้ว่ากันน้ำเนี่ยสามารถกันระดับสไลเดอร์อย่างนี้ได้ไหม
เอ
อ่า แล้วเปิด
อ่า
อ
กล้องทำงานมาด้วยนะฮะ
เปิดกล้องถ่ายลงมาเลย
อ่า
นี
เดี๋ยวเราจะ
่
operate อุปกรณ์ทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไง เมื่อสักครู่ถามผู้เชี่ยวชาญ instructor บอกว่าให้ใช้เส้นทางสาย A
อ่ะ
ฮะ
เพราะว่าเขามีเส้นทางอยู่ สี่ สาย
เป็นไงฮะ
นี่
A B C D A กับ D ไกลสุดสูงสุด
โอ้
คดมากสุดว่าง่ายๆ
สี่สายนี่เหมือนกับปิงวังยมนาถหรือเปล่าครับ
คล้ายๆกันข้างล่างเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเว้ย
ว้า
อ้าวเดี๋ยวเราไปดูข้างบนเลยดีกว่านะครับ ว่าเป็นอย่างไรไปดูกันเลย
ไปกันเลย
ไป สายเอนะครับ <laughs> ลุยเลยนะจ๊ะ เปิดยัง เปิดแล้วเรียบร้อย ไปเลย เว้ย
พร้อม
โอเคนะ ระยะห่างพอแล้วนะ
อ่าไป
โอเค
พร้อมครับ Liquid Image เดินกล้อง พร้อม GoPro เจอกันข้างล่าง สุดยอดเลยทีเดียวนะฮะตัวแบตเตอรี่อยู่ได้หนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ
เยี่ยม
โอ้
อ่า
นี่นะฮะ
ว่ากัน
ใครอยากได้ตัวนี้ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับสำหรับ
นี่
Liquid Image OPS สามสามศูนย์
ไม่น่าเชื่อทั้งหมดเนี้ย เจ็ดพัน มีทอน
อ่า
เออ
ดูแล้วก็เหมือนดูดีทุกอย่างเลยนะ
อ่ะ
ใช่ครับ
กล่องเกลิงฮีพอแล้วก็คอนเซปต์ของตัวผลิตภัณฑ์
ฮะ
มีข้อเสียบ้างไหมจากที่ทดสอบมา
มีครับ
โอ้
อะไรบ้าง
จากการทดลองใช้งานถ้าหากเราจะปรับตั้งค่า setting วิดีโอหรือภาพถ่ายอะไรก็ตามแต่นะฮะ
ฮะ
เราจะต้องไปต่อกับ พี ซี
ฮะ
แล้วก็ตั้งครับ
อ๋อ
คือใช้งานออกมานอกบ้านแล้วเนี่ยไม่สามารถตั้งค่าอะไรได้แล้วต้องไปตามนั้นเลย
เซ็ตแล้วเซ็ตเลย
อ๋อ่
ใช
โอ้โห
คือตัวมันไม่มีจอไง
ใช
ฉะนั้นมันก็เลยต้องใช้นี่แหละใช้
่
เออ
คอมพิวเตอร์เซตมาก่อน
ใช่แล้วครับ
แต่ในอนาคตอาจจะมี เอ อาร์ วิ่งตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยใช่
โอ้โ
โอ
ไหมแล้ว
้
ห
ดูเอาดูตาลายดี
เออ
ในเมื่อมาผ่านมือรายการ The Review
เวอร์
เราก็จะเป็นครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ต้องประเมินว่าน่าซื้อหรือน่าเมินและผลการประเมินออกมาก็คือ
พูดเล
เลยน่าซื้อ
ย
น่าซื้อจริงๆสะเทินน้ำสะเทินบกขนาดนี้มัน